โอ้จะมาของมุกนะ
เดี๋ยวคออยู่ไม่รู้
บุกเอา อันนี้ออกเกะกะลงทำงาน
เห็นไหมเห็นคอไหม
เห็นแล้ว
เอา เบาๆ
เข้ายัง
เอาละ
ล็อก
เอาที่หนีบมาดิ
ดูข้างหลังพี่เล็ก
โอ้ตัวใหญ่นะพี่ไม่เล็กนะ
ไม่ใหญ่ มามามา
ไม่ยอมออก โอ้ไม่รู้มาอยู่กี่วันแล้ว ลงรอยขี้เต็มเลย
เอาไม้ไผ่เชีย
กินหนูอิ่มก็เงียบนะไม่ยอมออกสงสัย
เห็นไหมเนาะ
เห็นแล้ว
มายืนถ่ายด้านนี้ก็ได้
มายืนฝั่งนี้ลูกชัดเจนดีกว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตัวเมียนะพี่เนี่ยจงอางตัวเมียใช่ไหมเนี่ย
ปิด
ตัวเมีย เคยดูในสารคดีถ้าลักษณะนี้
ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่
อืม
มันไม่เห็นไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่
มันอืมไฟมันไฟมัน
อ่าเห็นไฟสอง
อัดเดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวตู้เย็นเนี่ย
เอาไงเดี๋ยวตู้เย็น
อืม
อัดอัดยกอันนี้ออกได้ไหมอัดสีดำๆข้างหลังที่รับน้ำทิ้งน่ะ
เอาเอาถาดเอาถาดออกก่อน
ดึงออกเลยเออดึงออกเลยนั่นแหละเออชัดเจนเลยนั่นเห็นไหม
ตัวไม่ใหญ่ไม่ยาว
อืม กี่เม็ดได้ถึงสองเม็ดไหมเออ
อืมเดี๋ยว
โอ้ ตอดออกข้างล่างแล้ว
มันดึงมันดึงมันดึงตัวมันดึงตัว
เออมันไม่ยอมออก
แป๊บแป๊บ เออ เขี่ยมั้ย
อืม
มันดึงถอยหลัง
มันดึงถอยหลังใช่ไหม
เคลียร์มาละเคลียร์ใหม่เดี๋ยวตู้เย็นเคลียร์ใหม่เคลียร์ตัวมา เคลียร์มา
ออกมาออกมาออกมามา เราก็ไม่อยาก ไปสู่เผด็จการ
ไปอยู่ที่อื่นอย่ามาอยู่บ้านเราไม่ให้อยู่โอ้ ตัวเมียประมาณกี่เม็ดพี่สามเม็ดถึงไหม
ก็
โอ้
จับหางไว้นะได้นะเห็น
หางอัด ตัวใหญ่ตัวใหญ่เกือบเท่าแขนเลย ตัวเมีย
แบบนะ จับนะ
อัดถุงอยู่ไหนอัด
จับหางไว้
อยู่ยังไงบ้านคนก็ไม่อยู่
เห็นไหมเห็นชัดไหม
กี่เมตรลองวัดดูสิอัด ประมาณกี่เมตรได้
กี่กระเบื้อง
ราวสาม
บุ๊กถ่ายรูปไปด้วยของบุ๊กถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
ประมาณสาม
อืมขี้เหรอเยี่ยว <laughs> ประมาณสามเมตรเนาะ
นี่แหละขี้มัน
ประมาณสามสามสามยี่
อืม
กี่กระเบื้องอ่ะ
กี่กระเบื้องนับแผ่นดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทางนี้เว้นอยู่ประมาณสิบเซน
เก้าแผ่น กระเบื้องเก้าแผ่น
มาจะส่องไฟนะ อืมอย่าดึงแหละ ถุงอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
บุ๊กถุงหยิบได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ต
โยนมาโยนมาโยนมาเดี๋ยวอาร์ตไปเอา
ไอ้ ถุงลูกอื่นมีไหม แต่ลูกอื่นมาดิ
เอาไปลานกว้างไหม
ฮะ
เอาไปลานกว้างไหม
ไม่ถุงนี้ในบ้านนี่แหละ
นับ
เออ
ว่าได้กลิ่นคาวๆอะไรสองวันแล้วกลิ่นคาวในตู้เย็นก็ดูแล้วก็ ไอ้นี่ก็จับสองสองวันแล้วนะเอาน้ำทิ้งออกเนี่ย
หน้าต่างนี่เปิดตลอดนะ
ไม่ไม่ได้เปิดตลอดคนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วย ปิดทุกวันส่วนมากไม่ค่อยได้เปิดหรอกแต่ไม่รู้มันจะเข้าช่วงไหน ไม่มันได้ยินเสียงลูกไก่แหละเลี้ยงไก่ไว้ข้างล่างอะนะ
อืม
เพราะว่าที่สวนข้างล่างน้องก็มีงูจงอางตัวเล็กๆอ่ะคาดดำแบบนี้แหละ ตัวเมีย ตัวเล็กๆแต่ไม่ใหญ่แต่ดำดำมากกว่าตัวนี้ ไอ้นี้ก็น่าจะจงอางตัวเมียเนี่ยที่ดูในสารคดีเคยดูอยู่ บุ๊กถ่ายรูปไว้ไหม ไม่ถ่ายวิดีโอของบุ๊กถ่ายธรรมดาได้ถ่ายไหม
เอาดีครับ
ถ่ายวิดีโออย่างเดียวเหรอ
อืม
ขี้เยี่ยวอีกเหรอ
อัดเป็น เดี๋ยวมันกัดถุง แบบนี้นะ แบบแบบ เย็นแถวโลก
อืม
ถ่ายไปดิ
แม่แม่ไลฟ์สดอยู่
ออกเลย
ตัวใหญ่
มาดูเรา
อัดเอาไอ้